สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีการปิดนะคะ ปิดตัวสั่นในขณะที่เราใช้แป้นพิมพ์ Nextapp แล้ว เวลาเรายกนิ้วขึ้นเนี่ย แล้วมันจะสั่น ใครที่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ใครที่รู้สึกว่ามันหน่วงนะคะ ก็มาปิดได้นะคะ ใครที่รู้วิธีแล้ว ก็โอเค แต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็ตามมาเลยค่ะ
หน้าหลักปุ่ม
YouTube Vanced.
หน้าจอหน้าที่1จาก3หน้าปฏิทิน การตั้งค่า
อันดับแรกก็เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ
ค้นหาปุ่ม
แล้วก็ถ้าเป็น Samsung ถ้าเป็น Android 11 ถ้าเป็น Samsung รุ่นใหม่ๆนะคะ ให้เข้าไปที่การจัดการทั่วไปค่ะ
การเกี่ยวกับความช่วยเหลือผู้การจัดการทั่วไปหาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
แล้วก็ปัดขวาไปเรื่อยๆค่ะ
การค้นหาภาษาไทยจากตัววันที่การตั้งค่ารายการการตั้งค่าแอนพิม Android
Next app.
ไทยและตัวอักษร
QWERTY.
เข้าไปตรงนี้นะคะ มันจะ ง่าย
Technical keyboard. Version.
0.97
Go. FX. Sys.
ภาษาทั่วไปปรับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่อัตโนมัติทำให้คำแรกของทุกประโยคเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เลือกไว้ช่องทำเครื่องหมายสั่นเมื่อกดปุ่มไม่ได้ตรวจสอบช่องทำเครื่องหมาย
เนี่ยตรงนี้นะคะ สั่นเมื่อกดปุ่มไม่ได้ตรวจสอบ อันนี้ก็คือเราปิดไปแล้วนะคะ ถ้าเราเลือกไว้ก็มันก็จะสั่นนะคะ แต่ก่อนหาวิธีปิดตั้งนานแต่มันหาไม่ได้
Persist. Use PC lane.
ส่งเสียงเมื่อกดปุ่มเลือกไว้ช่องทำเครื่องหมาย
อันนี้ส่งเสียงเมื่อกดปุ่มเลือกไว้เวลาเราพิมพ์เนี่ย ถ้าเป็นซัมซุงรุ่นใหม่อ่ะ เวลาพิมพ์นะคะ มันจะมีเสียงดังก๊อกนะคะ เวลาเป็นแบบว่ากด
กลับปุ่ม
เป็นแบบเสียงแตะเนาะ
การจัดการทั่วไปภาษาและการพิมพ์วันที่การช่วยเหลือการ
กดผิด
หาตำแหน่งขึ้นกลับปุ่มการตั้งค่า
ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ
ล่าสุดปุ่มแบบล่าสุด
Message.
ปิดการตัวเลือกเพิ่มเติมรายการหยุดปุ่ม